มหรสพ สื่อสร้างสืบสยาม ศิลปะวัฒนธรรมนาม นบน้อม ภาษากวีงาม อารยะ ไทยประเพณีพร้อม เรียกแท้ ทองครามเทพสิทธานีกวีวณิพก
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม รายการมหรสพแห่งสยามในสัปดาห์นี้ ขอนำเสนอการบรรเลงดนตรีจีน เพลงเย่อเหลียงใต้เปี่ยววอเตอร์ชิง และเพลงเถียนมี่มี่ค่ะ การบรรเลงจะมีความไพเราะน่าฟังอย่างไร ขอเชิญท่านผู้ชมติดตามรับชมค่ะ ดิฉันประภารดีจันรอดผู้ดำเนินรายการ อำนวยการบรรเลงโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สมเกียรติภูมิภักดิ์ผู้อำนวยการวิทยาลัยนาฏศิลป์จันทบุรีค่ะ
ในลำดับต่อไปเป็นการบรรเลงดนตรีจีนในเพลงเย่เหลียงไต้เปี่ยวหว่อเต้อซินค่ะ ในชื่อภาษาไทยที่ว่าพระจันทร์เป็นตัวแทนหัวใจของฉัน ซึ่งเพลงนี้ถือว่าเป็นเพลงแรกๆของเติ้งลี่จวินที่ได้รับความนิยมในสาธารณรัฐประชาชนจีนในช่วงประมาณปีพุทธศักราช 2521 บทเพลงกล่าวถึงความรักที่ไม่แปรเปลี่ยน หากจะเปรียบหัวใจของฉันขอให้เธอมองไปที่ดวงจันทร์ณที่แห่งนั้นคือหัวใจของฉันค่ะ
这首歌讲述了永恒的爱，如果你想谅解我的心意，就是看看月亮，那个地方就是我的心。
ค่ะเชิญรับชมค่ะ 你有几分？我的心，我的爱代表月亮代表我的心，轻的断情，叫我思念到如今。问我爱你有多深？我爱你有几分？你就想一想，ลำดับต่อไปค่ะเป็นการบรรเลงดนตรีจีนในเพลงเถียนมีมี่นะคะแปลเป็นไทยได้ว่าหวานปานน้ำผึ้งซึ่งเถียนแปลว่าหวานมีมี่แปลว่าน้ำผึ้งเป็นอีกหนึ่งบทเพลงค่ะของเติ้งลี่จวินเพลงนี้ได้รับความนิยมจนเปรียบเสมือนเป็นเพลงประจำตัวของเธอบทเพลงได้กล่าวถึงความรักที่หวานซึ้งปานน้ำผึ้งค่ะ
这是个不但是等力，这个人的重要代表作之一，他也是国人世界中家喻户晓的经典歌手，歌中描述爱情就像蜂蜜一样甜。
ค่ะเชิญทุกท่านรับชมค่ะ
甜蜜蜜，你笑得甜蜜蜜，好像花儿开在春风里，开在春风里。在哪里，在哪里见过你？你的笑容这样熟悉，我一时想不起。啊，在梦里，梦里，梦里见过你，甜蜜笑得多甜蜜。是你，是你，梦见的就是你。在哪里，在哪里见过你？你的笑容这样熟悉，我一时想不起。
在哪里？在哪里见过你？你的笑容这样熟悉，我一时想不起。在梦里，梦里，梦里见过你，甜蜜笑得多甜蜜。是你，是你，梦见你就是你，在哪里，在哪里见过你？你的笑容这样熟悉，我一时想不起。在梦里。